เนาะพอวันที่สองก็ถึงบางอ้อค่ะทุกคนอ้อหมดหน้าที่เราตอนเราว่างเราสามารถมานั่งชิลตรงนี้ได้เลยจ้ะทุกคน คือดีมากอะหน้าที่ใครหน้าที่มันคือเลิศสุด จูก็ถ่ายให้ดูบรรยากาศภายในที่ทำงานโดยคร่าวๆนะคะ ไม่ได้เจาะจงรายละเอียดอะไรมากมาย เพราะว่าในที่ทำงานทุกๆที่เนาะก็จะมีสิ่งที่เราเรียกว่าความลับของที่ทำงาน เพราะฉะนั้นเราจะต้องรู้ด้วยว่าอะไรพูดได้อะไรไม่ควรพูดอะไรแบบนี้ก็ต้องให้เกียรติที่ทำงานด้วยแล้วก็เพื่อนร่วมงานด้วยนะคะ แล้วลักษณะงานที่จูทำอยู่ตอนนี้ก็คือจูสมัครไปที่บริษัทจัดหางานนะทุกคน ซึ่งถ้าเขามีงานที่เหมาะกับเราเนี่ยเขาก็จะส่งข้อความมาหาเรา แล้วเราก็จะสามารถเลือกได้ว่าเราอยากจะทำงานวันไหนเวลาไหนจำนวนกี่ชั่วโมงอะไรแบบนี้ค่ะแล้วงานลักษณะแบบนี้คือจูเลือกเองตัดสินใจเองนะคะ
ค่ะ
ชอบตอนนี้คือจอยมากๆกับการที่จะได้เจอประสบการณ์ใหม่ๆ สิ่งแวดล้อมใหม่ๆ เพื่อนร่วมงานใหม่ๆ อะไรแบบนี้ค่ะทุกคน